ลองมาเช็คกันนะครับว่าผมร่วงหนักขนาดนี้ร่างกายของคุณพี่ขาด Biotin หรือเปล่า ถ้าเกิน 3 ข้อที่เบียร์พูดมานะ ต้องรีบหา Biotin มาเสริมก่อนที่จะกลายเป็นคนหัวล้านถาวรครับ 1. เส้นผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเล็กบาง ไม่แข็งแรงและร่วงง่ายครับ 2. ผมที่ขึ้นมาเนี่ยยาวช้าหรือรู้สึกว่าผมยาวไม่เท่าเดิมครับ 3. หนังศีรษะเริ่มมันวาวจนเห็นหนังศีรษะได้ชัดมากๆครับ 4. รู้สึกว่ารากผมเนี่ยมันไม่แน่นครับ แค่ดึงเบาๆเนี่ยผมก็หลุดร่วงง่าย 5. ช่วงหลังอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพักผ่อนน้อย หรือว่าทานอาหารไม่ครบครับ ส่งผลทำให้ผมเนี่ยร่วงง่ายและเยอะผิดปกติครับ 6. เคยใช้เซรั่มหรือว่าแชมพูที่ช่วยลดอาการผมร่วง แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันไม่ยั่งยืน 7. นอกจากผมร่วงแล้วนะครับ ยังมีอาการเล็บเปราะหรือว่าผิวแห้งง่าย นี่แหละครับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณกำลังขาด Biotin ถ้าลองเช็คดูแล้วนะครับ มีอาการมากกว่า 3 ข้อที่เบียร์พูดมาเนี่ยนี่แหละครับเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณกำลังขาด Biotin แต่ปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะครับว่าวิตามิน Biotin เนี่ยมันเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อรากผม และรากผมของเราเนี่ยต้องการมากๆครับเบียร์แนะนำตัวนี้เลยครับยันฮี Biotin Plus ครับวิตามินผมสูตรเข้มข้นจากโรงพยาบาลยันฮี ตัวนี้เขาจะช่วยลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม กระตุ้นผมให้งอกใหม่ครับ และที่สำคัญคือผมที่งอกมาใหม่เนี่ยเขาจะช่วยทำให้กลายเป็นเส้นหนาใหญ่และแข็งแรงขึ้นด้วยครับ และพิเศษที่สุดนะครับ เพราะว่าวันนี้เบียร์จัดโปรโมชั่นที่ไม่เคยมีมาก่อนครับยันฮี Biotin Plus ครับ2กระปุกทานต่อเนื่องได้เลยครับ2เดือน ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่เราทดลองมาแล้วว่าเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนครับจากปกตินะครับ2กระปุกราคาจะอยู่ที่ 2,990 บาท แต่วันนี้เบียร์จัดลดให้เหลือเพียง 1,590 บาทครับ ยังไม่พอครับ เบียร์แถมฟรีทันทีครับ กับ Biotin Plus อีก 2 ซอง ทานเพิ่มไปได้อีก 10 วันครับ ใครสนใจนะครับ รีบทักหาน้องผู้เชี่ยวชาญก่อนที่โปรจะหมดนะครับ หรือว่าโทรหาเบียร์ได้ที่ 0649956616 ครับ เชื่อเบียร์เถอะครับ เพราะสิ่งที่เบียร์เลือกมาให้พี่ๆคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ